อุปกรณ์ดับเพลิงต้องจับยังไงนะ
ต้องประกอบแบบนี้
ประกอบแป๊บโอเคโอเค พอดีเมื่อกี้มันหลุดเอ้ยมันดับไปต้องกดใหม่ นักผจญเพลิง
แม่
จ้ะแม่ต้องทำยังไงอีกจ๊ะ
แม่ต้องปั๊ม
อ๋อแม่ต้องปั๊มนะแม่ต้องเป็นคนปั๊มใช่ไหมต้องกดปั๊มตรงนี้นะ โอเค อ่ะกดแล้ว กดแล้วน้ำออกมาหรือยัง น้ำออกมาแล้วใช่ไหมไหนขอดูน้ำหน่อยสิ โอ้โห มันจะช่วยดับได้ใช่ไหม อ๋อไฟไหม้ที่ไหนอะ ไฟไหม้ที่ไหนอะขอดูน้ำชัดๆได้ไหมน้ำไหลแรงปะหันมาทางนี้นิดนึงได้ไหม โอเคโอ้โหน้ำไหลแรงมากต้องดับไฟได้แน่ๆเลยแม่ว่า โอ้โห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  โอ้โห โอ้โห คนปั๊มชักจะไม่ไหวแล้วเนี่ยต้องถ่ายวิดีโอด้วยต้องปั๊มด้วยเนี่ยเอาไงดี เอาไงดีนักดับเพลิง ช่วยหน่อย อ้าวสายหลุดนักดับเพลิง
ไฟดับแล้ว
เอาไฟดับแล้วโอเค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  ไฟดับช่วยชีวิตแม่เลยนะเนี่ย แล้วในนี้คืออะไรอะครับทำไมรถต้องไปอยู่ ในถาดอะนะ
มันเป็นเหลือน่ะ
อ๋อเป็นเรือเหรอ ติดอยู่ไหม
แป๊กมันนี้แป๊กแป๊กแป๊กไง แป๊กแป๊กแป๊กว้าวโอ้โห
ระวังหงายหลังระวังหงายหลัง
เกือบไป อ๋อ หนูเดินไม่ได้ ติดอะไร
ติดอะไรอ่ะ
สมองเรืองหรือเปล่า
โอ้มีสมอเรืออยู่ข้างใต้ด้วยเหรอ
ออกแล้ว เราต้องใส่
กำลังวางแผนจะทำอะไรอะครับนายช่าง เอ้ยนักดับเพลิง หรือเป็นอะไรต่อ
แต่ตอนนี้เราต้องใส่จุกเดี๋ยวนี้
อือหือ
เพราะว่า หนูจะทำ แบบนี้นี่ ต้องให้ตึง
ต้องให้ตึงเหรอ อ๋อ โอเค โอเค
หนูวางแผนไว้ว่า จะทำ
ทำอะไร
สายน้ำใส่ในนี้
อ๋อ วางแผนไว้แล้วใช่ไหม
แต่ว่าหนูทำไม่ได้
หรอ หรือเราต้องเปลี่ยนแผนหรือเปล่าถ้าอย่างนั้น
เปลี่ยนแผน
มันอาจจะใหญ่ไป เอ้ยไอตัวสายน้ำอาจจะใหญ่ไปกว่ารูอันนั้นหรือเปล่า
ใช่มันใหญ่ไป
อืม อาจจะต้องเปลี่ยนแผนเนาะ
หนูมีสายน้ำอีกตั้งเยอะ แต่ว่านี่หนูมีธงด้วย
อืม เอามาทำอะไรได้บ้างอะธงนั้นน่ะ
นี่เดี๋ยวงานนี้เราต้องใส่น้ำแล้วนะ
อือหือ
งานนี้เราต้องใส่น้ำจากธง แม่ช่วยหน่อย
ช่วยทำอะไรได้บ้างครับ
ช่วยใส่นี่เข้ามา
เข้าไปในรูนั่นเหรอ
เข้าไปในรู
แม่ดู
ให้นี้มันแง้มออก
แม่ดูก่อนอันดับแรกว่า รูอันนี้มันใหญ่กว่าอันนี้หรือเปล่า ถ้ามันใหญ่กว่ามันก็ต้องอาจจะต้องพับ แต่ที่ถ้าพับอะลูกมันก็อาจจะน้ำไม่ไหลออกมาก็ได้นะ เดี๋ยวลองดูนะ ลองดูก่อน เพราะว่าถ้าเราพับอะมันก็จะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอ แม่ต้องทำอยู่มือเดียวเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ แต่แม่ไม่รู้นะว่าน้ำมันจะไหลออกมาไหมนะ เพราะเราต้องพับนิดนึงอะ ได้ปะ อ๋อ ได้อยู่เหรอ โอเค ไหนลองดูสิ โอ้ ได้จริงๆด้วย โอ้โห ตกลงมันคืออะไรอะเนี่ย เครื่องมืออะไรครับอันนี้ อุปกรณ์อะไรเหรอ หืม
ฉีดที่ หนูตามแม่
ทำไมต้องฉีดที่รองเท้าแม่เพราะอะไรอ่ะ
จะทำความสะอาดเท้าให้แม่
อ๋อ ขอบคุณครับ ทำอะไรอยู่อะแบบนี้ คืออะไรเหรอ เพื่อนเพื่อนก็อยากรู้นะเมื่อกี้นวัดทำอะไรอะ
ฝนตก
<laughs>
นี่ดูนะ
ครับ
ฝนตก
ครับ
ฝนตกอีกแล้ว
<laughs>
เมฆดำมาแท
อืม
น แล้วหิมะก็หายไป
อืม เมฆดำเหรอ
เมฆขาวขึ้นมาแล้ว
อืม เมฆขาวหมายความว่าไงเหรอ
เมฆดำขึ้นมาแทนอีกแล้ว
อืม เมฆดำนี่หมายความว่าไง เมฆขาวหมายความว่ายังไง
ก็มันจะมาเวลามืด
อืม
เวลาเมฆขาวปิดเมฆแล้ว เวลาเมฆขาวปิดพระอาทิตย์แล้ว
อืม
เมฆดำก็เลยจะมาแทน โอ้วันนี้เอาไปเล่นกับทรายอ่ะไม่เอาดีกว่า
<laughs>
เล่นกับน้ำได้ ไป
ไม่เห็นเลยอะทำอะไรอยู่อะ เอ้าแม่ไม่เห็นเลยเมื่อกี้ทำอะไรอะนั่นทำอะไร แบบนั้นคืออะไร แบบนั้นคืออะไรอะ
มากิโอ
มากิโอคืออะไร ใช่เหรอ พี่ออโต้พูดมากิโอเหรอ
ตอนนี้หนูกำลังจะขายน้ำเต้าหู้
ขายน้ำเต้าหู้ โอเค งั้นเดี๋ยวขายน้ำเต้าหู้เดี๋ยวเราต่อด้วยคลิปต่อไปนะ งั้นคลิปนี้ bye bye ก่อน หันมาก่อน
บ๊ายบาย
เดี๋ยวไปขายน้ำเต้าหู้คลิปที่2นะ ค่ะ